นี้ ขอนำพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติพบบาทการแสดงจากนางเอกซึ่งเป็นน้าสาวของกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ ลูกทุ่งสวยลิเกสาวจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญครับ สวมบทบาทเป็นนวลน้อย
น้อยใจ
สับเปลี่ยนกับน้องกวางขาวครับปรบมือสักครั้งเป็นแรงใจกับจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญครับ
น้อยใจ รำครวญคิดไป ใจเศร้า ปวดร้าวอุรา ตอนดวงใจกับสายลมมา น้อยในวาสนา ชีวิตข้า ชะไหน โอ้ กุศลกุศลนำพา เปิดทางรักให้ข้า นั้นมาไม่เหมือนใคร สุดระกำชอบช้ำทรมานปานใดพระพรหมพระพรหมเห็นใจ จากที่หมาย ที่มา ชอบช้ำ ชอบช้ำทนเจ็บจำช้ำในอุรา เหมือนกรรมทำมา เวลาที่วางไว้ ต้องใช้ หนี้ กรรม น้อยใจ น้อยใจถึงต้องปล่อยใจ ไม่ตามสุดห้ามใจ รักจะได้มองข้าม ปล่อยใจ ไปตามพระพรหมลิขิต คิดคัน
ทุกวันอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน
วันนี้ ฉันน้อยใจเหลือเกิน แม่ให้เงินมาห้าสิบบาท ให้ไปซื้อข้าวของตั้งเยอะแยะ ฉันจะทำยังไงดีถ้าไม่ได้ของมา ฉันต้องดีต้องโดนแม่ตีหัวแน่ๆเลยอ่ะจะไปกับฉันหรือเปล่าไปสิน้อย
และช่วงเวลาเดียวกับ ลูกน้องกำนันหิน เดินทางมาถึง
ถ้างั้นแต่งเนื้อแต่งตัวกันเถอะไป
เดี๋ยวก่อนจะนอนน้อย
อะไรกันล่ะเนี่ย
จะรีบไปไหนแล้วจ๊ะ
จะไปตลาดจ้ะ
จำพี่ไม่ได้หรือไง
โอ้โห
พี่ไอหาลูกกำนันหินไงจ๊ะ
อ๋อพี่ไอเฮียเอ้ยหาน
อ่า เรียกให้ดีนะ
หานนะ
เออไอหาน
พี่ พี่หาน
ขอโทษนะจำผิดน่ะ
พูดสลิ้นสแลบ
โอ้โห พี่เห็นเธอตั้งแต่เล็กๆนี่เธอโตมาสวยเหลือเกินเลยนะนวลน้อย
ฉันบอกตรงๆเลยนะว่าฉันทุกวันเนี้ย ก็ชีวิตแย่อยู่แล้วอย่ามารบกวนฉันอีกเลย
เอางี้ดีกว่าพี่ขอบอกตรงๆเลย
ไปไปไปตลาดไปตลาดไปตลาด
พี่อยากได้เธอมาเป็นเมีย
เฮ้ยคุณหนู
เอา
เลยเหรอคุณหนู โอ้โหคุณหนูใจร้อนเหลือเกิน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนู
รับรางวัลก่อน
น้อยไปรับรางวัลเดี๋ยวเราจัดการเอง
จัดเลย
เมตตามหา นิยม
พี่ของมันแรงนะ
จะเป่าน้องนางแม่ห่างตาคม
อีนี่ร่อนหน้าดูเว้ย
ให้หลงนิยม ลา
โอ้
โอ้ย
พี่ฉันบอกแล้วว่าของแรง
คุณหนู โอ้กูกลับแล้วกูจะเสร็จแล้ว
เพียง
ทีนี้โยกเสร็จ
ที่มังปอดเอเย็นตลอด ใจใจใจเจ้าแข็งไหลเพียงไรขอให้หัวใจและอ่อนแออ่อนแอ เฮ้ยที่มังปอดใช้มนต์ยอด รักเราแน่ เจ็บใจที่รักและผู้หญิงไม่แล
โอ้โห
เจ็บใจแท้หลวงพ่อช่วยทีเอาเป่าที่ไล่อะไรก็ไม่เพิดเพิดถามหลวงพ่อนั้นเราต้องเมินหน้านี้เป่าเลยเพียงห้าจนเสียงมันดีคาถาเรานี้น่าจะเสียมนต์คลัง
หนู ไม่น่าให้
เพียงที่มังปอดหญิงยอมให้กอดอะไรต้องเสียเงินมากหมดกระเป๋าว่ารักเราหลุดลังโดนตาตั้งให้หมดกำลังภายใน
น้อยแล้ว
เพียงที่มังปอด
โอ้โห
ครับเพียง
โอ้โห
ที่มังปอด
ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เพียงเพียงเพียงมัง
พี่ โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครจะห้ามใครดีนะเนี่ยนะ
ไอ้ยา ไอ้ยา กลับไปเลยกูเสร็จแล้ว
เดี๋ยวคุณหนูรีบเสร็จไปไหนล่ะ
จะยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมเจอแน่
แน่ใจเหรอ
คุณหนูทำเลยคุณหนูอ๋อ โอ้ยนี่สู้มือสู้มือ
ด้วยอิทธิพลอิทธิพลของกำลัง
หญิงน้อยจะไปไหน นี่
และ